อ่ะนะครับ สวัสดีทักทายนะครับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมช่องอ้ายโจ๊กนะครับผม วันนี้ขึ้นเร็วลงเร็ว เพราะว่าหิวข้าวนะครับ วันนี้เราจะมาทำผัดก๋วยเตี๋ยวนะครับเพื่อน จะหมดแล้วนะครับสำหรับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวขอหื้อเมนูนี้เป็นเมนูสุดท้ายในวันนี้นะครับ ตี้จะสังคหะเส้นก๋วยเตี๋ยวนี้หื้อหมดไปนะครับ วันนี้ปอตะอี้ก่อน อาทิตย์นี้สำหรับก๋วยเตี๋ยวปอตะอี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่ะ ครับผม เฮาก็จะมาเยียะก๋วยเตี๋ยวผัดกั๋นนะครับ โดยใจ๊ทีมสีคนมีความรักนี้นะฮะ เป็นสีแห่งความอร่อยของเรานะครับผม นี่นะฮะ มีเส้นก๋วยเตี๋ยว มีซอสเย็นตาโฟสีแดงๆ แล้วนะฮะ มีไข่ไก่นะครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับผม มีกะหล่ำนะฮะ แล้วก็มีกระเทียมนะฮะ สองกะแล้วนะฮะ แล้วสุดท้ายนะฮะ นี่นะครับผม แคนะฮะ แคอะไร แครอทนะครับผม เราไม่แคร์แต่เราแครอทนะครับเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำด้วยกันนะฮะ แล้วก็ซอสปรุงรสก็จะมีน้ำมันหอย มีซอสมะขามนะครับ หรือว่ามะขามเปี๊ยะนะฮะ มีตั๋วของซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะฮะ เอ้า นั่นๆๆๆ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะครับ ปรุงให้เกิดรสหวานๆ เกิดขึ้นนะครับเพื่อน อ่ะ พร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลยนะฮะ บ่ต้องรอใผแล้วนะเพื่อนๆ เอาหมุนก่อนนะครับผม ปึ๊บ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 นะ เริ่มอันดับแรกนะครับ ใส่ตั๋วของน้ำมันเข้าไปนะฮะ เราจะทอดไข่กันก่อนนะครับเพื่อนๆ เอาทอดไข่นะครับ ใส่น้ำมันมอกอี้ปอนะเพื่อนๆ ทอดมอกเจ๋งนะครับ ทอดมอกเจ๋งนะครับ เปิดวาล์วแก๊สแล้วครับผม จุดไฟนะฮะ ฟรึบแบบนี้นะครับ ไฟตี้เฮาใจ๊บ่ต้องใจ๊แฮงนักสักเต้าใดนะครับผม เฮาจะก้อยๆ ทำกับข้าวหื้อเปื้อนๆ ผ่อนะครับ แต่ถ้าทำกันจริงๆ แล้วนะ ประมาณ 3 นาทีก็เสร็จนะครับ นะครับ โดยประมาณนะ รอน้ำมันร้อนนะเพื่อนๆ ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนนะครับ เราก็ทำการโขลกไข่ไก่ก่อนนะ เอาโขลกไข่ไก่ใส่ในนี่น้อยๆ ของเรานะครับ อันนี้เป็นไข่ไก่จากเมืองแพร่ยังเหลืออยู่นะฮะ เดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งฟองนะครับเพื่อนๆ เอาระหว่างที่น้ำมันร้อนแบบนี้แล้วนะครับเพื่อน เราก็ใส่ไข่ไปนะฮะ เราจะทอดไข่ดาวก่อนนะเพื่อน อ้าว ทอดไข่ดาวไปนะครับ ฟรึบนะฮะ นี่ไข่ดาวแบบมาสเตอร์เชฟนะเพื่อน หมุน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 นะครับ เอาแล้วทำการกลับไปนะฮะ แล้วก็แค่นี้นะครับ ปอแล้ว ตะอี้ปอแล้วนะครับ บ่ต้องเร่งกว่านี้แล้วนะฮะ ปอละนะครับ นะครับ จากนั้นนะฮะ เราก็ใส่กระเทียมนะครับเพื่อนๆ เอาใส่กระเทียมนะครับผม เอาใส่ซอสแดงครับ เนี่ย ใส่ซอสแดง ใส่น้ำ นี่ครับ คนนะฮะ คนให้ซอสแดงนี่ละลายเลยนะเพื่อนๆ นี่นะครับ เมื่อซอสแดงละลายเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะฮะ เติมน้ำอีกนิดนึงนะเพื่อน นี่นะครับผม ใส่น้ำตาลทรายครับ ใส่น้ำตาลทรายเข้าไป ประมาณ 2 ช้อนนะครับ แล้วเราก็ใส่ซอสมะขามนะครับเพื่อนๆ โชว์ โอ้ อากาศมาฮ้อน มะขามเปรี้ยวมาก ใส่มะขามไปเล็กน้อยนะฮะ หวานๆ เปรี้ยวๆ เอาสองสิ่งสองอย่างนี้ผสมผสานด้วยกันนะฮะ เหยาะตัวนี้นะฮะ น้ำมันหอยนะฮะ ออยสเตอร์ซอส โชะเข้าไปนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ เข้าไปนะฮะ แบบนี้นะฮะ ตอนนี้เราได้ ซอสที่จะทำการผัดแล้ว หมุน นี่นะครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามานะฮะ วันนี้เราจะผัดก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงจ้านะฮะ จะชิมรสชาติซอสก่อน โอเค หวาน ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวเข้าไปนะครับผม แบบนี้นะครับ เส้นนี้ขอเป็นวันสุดท้ายที่จะกินแล้วนะครับเพื่อน บ่มีแล้วนะครับ คอนเทนต์หมดแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผัดนะครับ นี่นะครับผม ผัดเข้าไปนะครับผม เส้นก๋วยเตี๋ยวสีชมพูนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่มีความรักนะครับเพื่อน โชะนะครับ ตะล่อมนะครับเพื่อน นะครับ ฮู้สึกว่าแห้งๆ นะครับ ใส่น้ำเข้าไปแหมหน่อยนะครับเพื่อน เดี๋ยวเส้นมันจะแข็งนะครับ โชะแบบนี้นะ โอ้โห นะครับ สีสันและหน้าตานี่คือคนมีความรักชัดๆ แน่นะฮะ จากนั้นใส่แครอทครับ ชุบ
เมนูส่งท้ายเดือนแห่งความรัก
เดือนแห่งความรักที่ผ่านพ้นไปนะครับผม คนมีความรักมองอะหยังเป็นสีชมพูนะครับ อ้ายโจ๊กกับปี้แอนก็เหมือนกันนะครับ ใส่กะหล่ำเข้าไปนะ คนนะฮะเพื่อนๆ คนนะฮะ ฟรึบ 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 นะฮะ โอ้โห น่ากินกันเลยทีเดียวนะครับ ผัดกันแบบงานหยาบแบบนี้นะฮะ ติดนะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวติด นี่นะฮะ ขยุบ ขยุบนะฮะ ขยุบ ขยุบ อันนี้คืองานหยาบจริงๆ นะฮะ สำหรับการกินนะครับ เพราะว่าเฮาหิวข้าวนะผม ใส่กากหมูนะฮะ ที่เหลือไปนะฮะเพื่อน แบบนี้นะครับผม หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ สำหรับคอนเทนต์ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ในวันนี้นะฮะ ก็คลุกเข้าไปนะครับ หื้อสองสามอย่างนี้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ นะ แล้วก็ปิดแก๊สนะฮะ โอ้โห เส้นเหนียวเลยนะครับ เส้นนี้ต้องบอกก่อนว่าบ่ใจ้เส้นผัดนะครับ เป็นเส้นสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับเมนูกิ๋นต๋อนเตี้ยงนี้นะฮะ เมนูคอฟฟี่เบรกของเฮานะครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยวสีชมพูผัดนะฮะ กับตั๋วของกากหมู แล้วก็ผัดกับกะหล่ำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ้าว ขอทักทายเพื่อนๆ ก่อนนะครับ อ่ะ สวัสดีทักทายพี่แนนนะ โอ้ย จ้ามากเลยนะครับ สวัสดีทักทายพี่แนนนะครับ พี่แนนนี่นะครับผม สวัสดีทักทายนะครับผม คุณนพรัตน์นะครับ มันต้องแบบนี้นะครับ ไปเสียเหรอนะครับ ไปเลยเหรอนะครับผม นะครับผม ผู้ชมเยอะวันนี้คุณโจ๊กตื่นเต้นนะครับผม วันนี้บ่ได้เตรียมการไว้นะครับ พี่แนนนี่นะครับผม นะครับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ กล้องหน้าจอมันเลื่อนนะครับ สวัสดีครับ ป้ามวลสวัสดีครับนะครับ ป้ามวลมานะครับ สวัสดีนะครับผม อ้ายพรานน้อยนะครับ สวัสดีครับผม อยู่ในครัว ถ้าจะฮ้อนขนาดเลยครับ แดดตังหลังนี่แบบสุดๆ เลยนะครับผม นี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม เพื่อนๆ นะครับ อ่ะ นะครับผม เดี๋ยวก็เจิญเพื่อนๆ มากิ๋นผัดก๋วยเตี๋ยวสีชมพูนี่ตวยกั๋นนะครับ นี่นะครับ โอ้ มันมืดๆ นะครับเพื่อนๆ นะครับ มากิ๋นตวยกั๋นนะครับ สำหรับเมนู เปิ้นว่าเมนูคอฟฟี่เบรกนะครับ ตี้อื่นจัดคอฟฟี่เบรกนะครับ แต่เฮานี่บ่มีคอฟฟี่เบรกนะครับ เฮามีแต่อาหารยามบ่ายนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคอนเทนต์ก๋วยเตี๋ยวตลอดเดือนกุมภาพันธ์ของเฮาที่ผ่านมานี้นะครับผม เดือนแห่งความรัก ส่งท้ายเดือนใหม่นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ โดยก๋วยเตี๋ยวนะ <laughs> เดือนต้อนรับเดือนใหม่เดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม ตอนนี้ยังมีเวลาพอที่จะซื้อลอตเตอรี่อยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณนพรัตน์อย่าลืมนะครับผม เดี๋ยว 4 โมงเย็นนะครับ ถ้าใครยังมีเวลาซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะครับ วันนี้คนที่ดูไลฟ์เฮาจะต้องเป็นเศรษฐี บ่คนใดก็คนนึ่งนะครับผม ถ้าบ่เป็นเศรษฐีรางวัลที่ 1 ก็ 1 2 3 ก็ยังตันอยู่นะครับ สำหรับตอนนี้ต้องขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณจากใจนะครับผม คุณนพรัตน์นะครับผม ศรีจันทร์คุกนะฮะ พี่แนนนี่นะครับ อ้ายพรานน้อยนะครับ มีนาแล้ว ขอให้มีเงินมีโชค ขอบคุณนะครับ เช่นกันนะครับ ไอ้น้อยนะครับ ทานด้วยนะครับ ได้เลยครับผม ขอจัดหื้อพี่แนนนี่ส้มตำมานะครับ เอามากิ๋นกับเฮานะครับผม สำหรับไลฟ์นี้ต้องขอบ๊ายบายก่อนนะครับ สวัสดีครับ